สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ใช้ PicsArt กับ Plotagraph อีกสักทีนะครับ การรีมิกกันของเรา สอง แอปนะครับ เดี๋ยวจะทำอ่าไฟ ไฟอยู่ในมือแล้วก็ให้ไปขยับที่แอปตัว Plotagraph นะครับแอบเดี๋ยวเรามาทำมือกับไฟก่อนนะฮะ ก็เลือกกระดาษมาเลยนะครับ เดี๋ยวเอาเป็นสีดำดีกว่านะครับ มันจะได้ดูชัดๆหน่อยปึ๊บ อ่า ประมาณนี้นะฮะ ส่วนรูปเนี่ย เพื่อนๆก็แนะนำให้ถ่ายตัวเองเลยแล้วกันครับ ง่ายดี จะได้ไม่ต้องไปเสียเวลานะครับ ผมโหลดสติกเกอร์มาแล้ว อ่า ผมโหลดมาแล้ว ผมก็จะทำให้ดูเลยแล้วกันเพื่อความเร็วนะครับ ถ้าใครจะ search ก็ search ว่า อ่า girl นะฮะ ตัวนี้ผู้หญิงผม search ว่า girl แล้วก็ hand นะฮะ จะได้ตัวผม ผมต้องการ อ่า ผู้หญิงยื่นมือฮะ จะได้ใส่ไฟไปตรงมือน้องเขา อ้าว ได้แล้ว ได้คนแล้ว ส่วนมือเนี่ย ผมก็ search ว่า fire นะฮะ ก็จะเจอเยอะแยะมากมายนะครับ ผมขออนุญาตเลือกจากที่ผม search มาแล้วก็แล้วกันนะฮะ จะได้ไว ปึ๊บ เลือกไฟมาแล้วก็ปรับขนาดได้เลยนะฮะ ปรับขนาดได้เลย แต่ว่าให้เลือกเป็น อ่า สว่างขึ้นนะครับ มันจะได้เห็น เห็นมือนะฮะ ปึ๊บ แล้วก็ทำต่อไปนะครับ แต่เลือก layer ว่างมาก่อนนะครับ ก็ไปหาสติกเกอร์มา ก็โหลด fire มานั่นแหละครับ ผมเอาเป็นอันนี้ไปก่อน ให้แบบมือไหม้ฮะ มือไหม้ปึ๊บ ก็อย่าลืมซ้อนเป็นสว่างขึ้นนะครับ มันก็จะไม่เห็นรอยต่อนะฮะ ถ้าเกิดมีรอยต่อก็เลือกยังลบตัวนี้ครับ แล้วก็ลบออกได้เลยนะครับ เลือกหัวแปรงแล้วก็ลบออกได้เลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเอาอีก เอาอีก อืม อันนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมต้องเอาแบบ จะเอาประกาย ก็เดี๋ยวเข้าไปลบ ลบเอานะฮะ เดี๋ยวลองลบก่อน ซ้อนก่อนก็ได้ ซ้อนแล้วก็ลบ หรือถ้าแบบเพื่อนๆว่ามันสวยแล้วก็ไม่ต้องลบก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมลองลบให้ดูเป็นตัวอย่างนะ มันเลือกที่ layer ที่เราจะลบก่อนนะครับ แล้วก็เลือกให้มันจางๆหน่อยแล้วก็ลบ เราสามารถใช้คำสั่งซ้ำได้ไหมได้ฮะ สมมุติเราจะเอาตัวท้ายอันตัวแรกๆอ่ะ แล้วก็ copy หน่อย มันก็จะไปอยู่ข้างบนนะฮะ เราก็ เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ขยับมัน ตัวล่าง option ตัวล่างใช้ใช้ร่วมกันได้นะครับ สลับหน้าหลังหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ โสดแล้วไอ search ว่า fire นะฮะ พวกนี้ เอาตัวไหนดียังไม่ใช้ตัวนี้ยังไม่ได้ใช้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เร็วดี สมมุติว่า ได้แล้ว เอ๊ะ แต่ตรงนี้นิดหนึ่งอีกนิดหนึ่ง ขออีกนิดนึงนะ โทษที ซ้อนตัวอื่นก็ได้นะครับ แล้วแต่เราลองลองอ่ะ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะฮะ หรือต้องต้องไปใช้กับแอปอีกตัวหนึ่งอ่ะ เราก็แก้ไขได้ กดแก้ไขเพื่อให้มันบันทึกก่อนก็ได้ครับ แล้วเราแล้วเราค่อยไปกดบันทึกต่างหาก ปึ๊บ เรียบร้อยบันทึกแล้ว เราก็ไปอีกตัวหนึ่งได้เลยนะฮะ Plotagraph นะครับ อ่า ใคร login ในคอมพิวเตอร์จะสะดวกกว่านะครับ แต่ว่ามันยังไม่มีใครสอนเป็น login จากมือถือนะครับ ผมก็เลยใช้เป็น login มือถือ อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดรูปใหม่มาดีกว่า อ่ะ อันนี้คือรูปเมื่อกี้ ไฟใหญ่กว่าที่ผมเคยทำไว้อีก มาแล้วนะครับ เหมือนเดิมฮะ ตัวผู้หญิงมันก็เลือกทิศทางของไฟก่อน ผมจะให้มันแบบ มันต้อง มันต้องแบบ ไม่ใช่ขึ้นลงอย่างเดียวนะครับ ไฟมันน่าจะแบบ ค่อยๆ ซ้ายทีขวาทีนะครับ ไฟอ่ะ แล้วก็ทำให้มันเป็นคดๆเคี้ยวๆหน่อย แล้วก็ลองมา Review ดู อันที่สองนะครับ จุด จุดไว้ ไม่ต้องมาถึง นี่ผมปิดนี่เลยง่ายดี ก็อาจจะ ทิ้งช่วงมือไว้หน่อยหนึ่ง ไม่ให้มือมันขยับอะครับ ใช้มือถือมันจะจิ้มจุดยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเล็กนะฮะ ไม่เป็นไร ลอง Preview ดูนะครับ อ่า เป็นไงฮะ ค่อนข้างดีเลยอะไฟแบบฟื้บฟื้บฟื้บอย่างนี้ฮะ อ่ะ ผมไม่แก้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมันจะนานนะครับ ก็ทำให้ดูเป็นตัวอย่างครับว่ามันประมาณนี้นะฮะ ไฟก็ลุกท่วมมือแล้วเลยไปลองทำดูนะครับ ถ้าจะเซฟก็ตัวนี้นะฮะอย่าลืม แล้วก็ Export อ่า แล้วก็รอ พอมันเด้งมาหน้าจอนะครับ ไม่ต้องตกใจว่าไฟล์หายไปไหนนะครับ กดที่ตัวนี้ฮะ แดงๆเนี่ย มันจะมีจุดๆแดงๆ แล้วก็มาเลือกตัวนี้ฮะ อ่า มันอยู่หน้านี้ฮะ มันอยู่ที่เราทำไว้นะครับ ไม่ต้องกลัวฮะ นี่อยู่นี่ อยู่นี่เรียบร้อยฮะ เวลาเราใช้เราก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะครับ มันก็จะโหลดเข้าเครื่องเราเนี่ยฮะ มันโหลดเข้าเครื่องเราก็รอ รอมันโหลดเสร็จ มันก็จะอยู่ในดาวน์โหลดนะครับ ก็ใช้ได้เลย แค่นี้แหละครับผม แจม ของผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ โหลดเสร็จแล้ว มันก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่แล้วก็ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดนะ นี่ไง เปิดเลย นี่ฮะ อยู่ในดาวน์โหลดนั่นเองนะครับ ไปลองทำดูนะครับ คลิปนี้ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ